อ๋อ
เป็นไรไหมครับ
อ๋อ ไม่ไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณนะคะ
คราวหน้าก็ เดินระวังระวังหน่อยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่อยู่เดี๋ยวนี้นะ ใครให้คุณเข้ามาเนี่ยฮะ ออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ ทั้งเหม็นทั้งสกปรกเนี่ย
เอ่อเดี๋ยวก่อนนะครับ ผมขอถามอะไรหน่อยได้ไหมครับ ไอ้ กล่องลังพวกเนี้ยถ้าคุณไม่ใช้เดี๋ยวผมช่วยเก็บกวาดให้เรียบร้อยเองนะครับผมรับรองครับเดี๋ยวผมจะทำความสะอาดให้แน่นอน
ผู้จัดการคะแต่ว่า เห็นว่าพ่อเขาป่วยเป็นมะเร็งตับด้วยนะคะ แล้วตัวเขาเองก็ทำงานตั้งหลายอย่างอะ แล้วตอนเนี้ย เขาก็ยังมาเก็บขยะแบบนี้อีกอะ น่าสงสารเขานะคะ
แล้วมันยังไงอ่ะคุณไม่เห็นเลยไง ว่าเขากำลังทำให้บริษัทเราเสียภาพลักษณ์อ่ะ คุณสงสารเขาแล้วใครสงสารฉัน ฉันว่าคุณมีอะไรก็รีบไปทำเถอะไป
ค่ะผู้จัดการ
อ้าวยังไม่รีบไปอีกออกไปสิ
เดี๋ยวก่อนค่ะ กล่องพวกเนี้ยคุณสามารถเอาไปได้เลยนะคะที่บริษัทฉันเนี่ยมีอีกเยอะเลยค่ะแล้วฉันจะเก็บไว้ให้คุณนะคะ ถ้าคุณมาเอาเนี่ยคุณก็ไม่ต้องขอใครค่ะเอาไปได้เลย
แต่บอสคะ
ไม่มีแต่ค่ะกล่องพวกเนี้ยอยู่หน้าบริษัทก็ไม่สวยงามให้เขาไปนั่นแหละจะได้จัดการแก้ไขปัญหาด้วย
จริงเหรอครับ ขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณครับ
ไปค่ะไปทำงานกันได้แล้วค่ะ
ค่ะบอส
ฮัลโหลครับ คุณน็อตใช่ไหมครับ ค่ารักษาของพ่อคุณเนี่ยคุณยังไม่จ่ายเลยนะครับ ถ้าเกิดไม่จ่ายผมคงต้องหยุดการรักษาแต่เพียงเท่านี้นะครับ
เออเดี๋ยวก่อนนะครับอย่าเพิ่งหยุดนะครับคือเดี๋ยวผมจะหาเงินไปจ่ายให้แน่นอนครับ
ครับ รีบจัดการนะครับ
คุณแนนคะ ทำยังไงดีคะคุณแนนฉันจำได้แม่นเลยนะคะว่าฉันเป็นคนวางไว้ในกล่องนี่นะคะคุณแนนแถวนี้แหละแต่เนี่ยมันหาทั่วออฟฟิศแล้วค่ะคุณแนนไม่มีเลยค่ะ
จะทำไงดีคะ อีกครึ่งชั่วโมงลูกค้าจะมาเอากล่องนั้นแล้วด้วยอ่ะ
คุณแนน ฉันนึกออกแล้วค่ะฉันเป็นคนวางเงินจำนวนนั้นไว้ในกล่อง แล้วแม่บ้านเขามาขอกล่องไปให้คนเก็บของเก่าหมดแล้วค่ะคุณแนน
หรือว่า เราไปดูกันไหมคะ
ไปคุณแนน
ไม่มีเลยเหรอคะคุณฟ้า
มีหน้าล่ะคุณแนนไอ้คนเก็บของเก่าอ่ะมันหายหน้าไปหลายวันแล้ว คุณแนนคะฉันเคยบอกคุณแนนแล้วใช่ไหมว่าไม่ควรใจดีคนอื่นมากเกินไปอ่ะเป็นไงสุดท้ายเขาก็หักหลังคุณแนนอ่ะ
ในนั้นมีเงินลูกค้าตั้งหลายแสนแน่
พวกคุณกำลังหานี่อยู่ใช่ไหมครับ เนี่ยครับ คือช่วงสองสามวันมาเนี้ยผมอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับพ่อผมกำลังผ่าตัดอยู่ วันนี้ผมมีเวลาก็เลยเอามาให้ครับในนี้มีเงินอยู่เยอะเลย นี่ครับ
คุณเก็บไว้ให้เหรอคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ฉันให้คุณ
ไม่เป็นไรครับผมรับไว้ไม่ได้จริงๆครับ
รับไว้เถอะนะคะ ถือว่าเป็นเงินบริจาคให้พ่อของคุณนะคะ
เงินเนี้ยคุณกว่าจะหามาได้มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลย ผมรับไว้ไม่ได้จริงๆครับ
งั้นคุณรับไว้แค่หมื่นหนึ่งนะคะ รับไว้นะคะ
เออ คือ งั้นเอาแบบนี้ได้ไหมครับ คุณช่วยบอกเบอร์ติดต่อให้ผมหน่อยได้ไหมครับพอผมมีเงินเนี่ยผมจะรีบเอามาคืนเลยเดี๋ยวคุณบอกผมหน่อยนะครับเดี๋ยวผมจะจดไว้พอดีโทรศัพท์ผมเสียครับ
อ่าศูนย์เก้าแปด เก้าเก้าสี่ หกสี่หกสี่ นี่เบอร์ฉันนะคะ ถ้ามีอะไรเนี่ยคุณก็ติดต่อฉันได้เลยอ๋อลืมไป ที่บริษัทฉันเนี่ยลูกค้าเอายาบำรุงสุขภาพมาให้ฉันเยอะเลยเดี๋ยวฉันไปเอามาให้นะคะ
เอ้ย
นี่ค่ะ ยาบำรุงสุขภาพ เผื่อพ่อคุณจะได้ใช้นะคะ
โอ้โห ผมขอบคุณมากเลยนะครับ คุณให้เงินผมมาตั้งหนึ่งหมื่นแถมยัง ให้พวกนี้อีกผมไม่รู้จะขอบคุณยังไงดีเลยครับ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะยานั่นให้พ่อของคุณไม่ได้ให้คุณ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณจริงๆครับ
ค่ะ
งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
คนที่มีจิตใจดีก็ควรที่จะสนับสนุนเขา